เอาละครับวันนี้อยู่เกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Boat Ride Into a Better Life นะครับเป็น map ที่เรานั้นจะต้องพายเรือนะครับแล้วมาดูว่าวันนี้เราจะพายเรือไปถึงไหนกันจะมีอุปสรรคด้วยนะครับในการพายเรือเรือก็จะมีหลายแบบนะครับมี single double แล้วก็เป็นแบบ pair นะครับเดี๋ยวเราแบบลองแบบซิงเกิลกันก่อนพี่แบบไปเดี่ยวๆกันก่อนอ่า โอ้ย พี่ไอ้เหี้ยเรือกูคว่ำพี่จะไปไหน
ไปแล้
พี่ไอ้
ว
แล้วพี่จะไปไหนพี่จะไปไหนเหรอ
พี่ โอ้โห
พี่จะไปไหนเหรอกูไปเรือคู่ดีกว่า
แล้ ว
เขาไปกันดึงไหนแล้วพี่ไปพี่
แล้
เง
ว
มาเดี๋ยวพี่ช่วยพายมา
า
ไปดิไปดิเออพี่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 ขึ้นดัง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  โอเคไป let's go
เออตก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 
อันนี้เราต้องช่วยกันพายนะ
เฮ้ยช่วยอะไรอ่ะ
ไปเฮ้ยเขาไปไหนกันแล้วอ่ะ
กูไปไกลแล้ว
ไปไกลแล้วพี่ checkpoint แล้วพี่
เฮ้ย
โอ้ย
รอก่อนรอก่อนนะผมรอแล้วผมรอผมรอผมรอ
เงี้ยว
วัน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 
ไปเลยพี่ไปเลย
เอ้ยเอ้
วัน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 พี่
ยเอ้ยจะตก
มึงพายไปจังอะ
สามารถเก็บ
แซงครับแซงแซงครับเบียดเบียดพี่เบียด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 พี่เบียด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 
ไปครับ ป๊อปป๊อปป๊อป
พี่
เออเอ
ป๊อป
เฮ้ย
อ
เฮ้ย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 พี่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 เลี้ยวเลี้ยว
มันจะไม่ตกในถ้ามันมีไอ้ที่กั้น
อ๋อพี่ตังกูไปไหนวะเนี่ย
เออ
อยู่ข้างบนน้อง
โอ้โหไปโคตรไกลเลยโอเคไป
ถึง checkpoint แล้วลอง checkpoint นะ
รอพี่ผมกำลังไป
อุ้ยเราเราเร็วมาก
เฮ้ยเรือใครคว่ำวะน่ะ
พี่ไอ้เร็วพี่เร็ว
ไปอยู่
อานวาล
ปึ๊บี ไอ้ซ้ายกินซ้ายอีกหน่อยกินซ้ายพี่เลี้ยวซ้ายพี่เนี่ยต้องกินซ้ายไป
ได้ครับน้องได้ครับน้องได้เลยครับ
ตีซ้ายตีซ้ายตีซ้ายขวาขวาซ้าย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 
ซ้ายขวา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 ซ้ายซ้ายขวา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 
เย็ดเยี่ยมสามัคคี
ขวาขวาขวา
ขวา ไปเลยตามไปแบ็คทันแล้วเฮ้ยเบียดเบียดได้แบ็คขวางทางไว้พี่ขวางทางไว้
ดิฟดิฟดิฟ
เออขวางเลยขวางเลยขวาง
ถอยถอย
ขวางทาง
เลยขวางเลยน้องขวางเลยขวาง
เราถอยหลังนิดนึง
พี่ถอยถอย
เลยน้อง
เราถอยหลัง
มานิดนึงถอยมานิดนึงโอเคสวยปัดไปหน้านิดนึงปัดไปหน้านิดนึงนิดนึงนิดนึง
เอออะไร
อ๋ออ๋ออ๋ออันนี้มาชนกูทำไมนะอ๋ออ๋อ
หวัดดีหวัดดี ทำอะไรกัน
อ๋อ
แม่ไปเว้ยแม่ไปเว้ย
อ่ะ
เออ ดาดาดาพี่
เจอเจ้าถิ่นกันมาดิมาดิ
เออ เอา
เจ้าถิ่นเหรอ
อยู่ไหนกันวะเอากูเจอไอ้แบ็คแล้ว
ไป
พี่แต่กูโปรลีกจัดอ่ะไปโคตรไวอ่ะไปโอลิมปิกเหรอพี่ อะไรอ่ะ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  อะไรอ่ะอะไรหรออะไรพี่พี่ขวาดิพายขวาดิดันมันดิ
มาดิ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 พี่มา
เดี๋ยวพี่จะ ไอตัวนี้กูจะกลายเป็นเอง
เออกูไปแล้วกูไปแล้ว
กูจะกลายเป็นเอง
พี่ ผมไปด้วยผมไปด้วยพี่ผมไปด้วยผมไปด้วยเอาแม่งเอาแม่ง
จะกลายเป็นเอง
เดี๋ยวกู
ไป
ไปกูเจ้าแล้ว
กันเลย
แล้ว
กูเจ้าแล้วไปพี่กูเจ้าแล้ว
กูไปแล้ว
ไป
กูไปกูไปดิ
ไปกูเจ้าแล้วอ่ะ
กูไปแล้ว
โอเคต่อไปนะครับเราจะไปกันแบบแพนะครับก็คือนั่งได้ห้าคนนะครับขึ้นมาเลย
ดีมากน้องๆไม่ช่วยพี่
ไอ้คนหน้าไม่ช่วย
พี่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 ดูพี่ดูของผมพี่ดูไม้พายทองคำ
ช่วยอยู่
โอ้โห
พี่ ว้าว
เย็ดเย็ดเย็ด
ว้าวไม้พายทองคำมาเลยพี่
พี่อยากซื้อพี่อยากซื้อเหมือนกัน
โอ้
โอ้ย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 
โอ้
ไอ้เหี้ยฝุ่นตลบเลี้ยวเลี้ยวโอเคเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอเคโอเค
ไม่ต้องดู
เดี๋ยวพี่เป็นต้นหนเรือเองเดี๋ยวพี่บอกว่าต้องต้องไปไหน
ได้ได้ได้
อ่ะบอก
ไม่
ได้ได้
ซ้ายขวาซ้ายขวาหน่อย
มึงอยู่เฉยๆเลยมึงอยู่เฉยๆเลย
ซ้าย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 
โอเคโอเคโอเค วิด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 
ว้า
ทีนี้ขวาขวาขวาดิฟดิฟอีมาลักกิโล
พี่ดูพี่ดูผมพัดทีเดียวพูดพูดเลยอะ
โอ้โหย
ใครมันมันดันมาขวาวะคนหนึ่งพัดขวาคนหนึ่งพัดซ้าย
ทนไม่ไหวแล้วว่ะทนไม่ไหวแล้วว่ะ
โอเคได้อยู่
โอ้โ
สวยสวย
ได้เลยไป
ห
สวยสวย
ไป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 
สวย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 
เราต้องไปได้ไกล
เออ
สวยสวย
มันมีคนพยายามแบบเป็น
เนี่ย
impostor อยู่วะพี่เหมือนจะแบบหักใส่วะพี่ไม่ใช่ผมหรือหนึ่ง
ไม่ใช่พี่แล้วด้วย
ไม่ใช่ผลแล้วหนึ่งไม่ใช่ผลแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง
ตีแล้วกูตีตีหางแล้วกูตีหาง
พี่ไม่แบบว่าสู้อะไรของเขาไม่ได้เลยพายของเขาแบบโคตรโอพีอ่ะคือเขาผมว่าไม่ทำอะไรไม่ได้อ่ะ
นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ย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 ได้อยู่พี่ได้อยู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 ่
ไปขวานี่ไปขวา
ไปอยู่ไปอยู่สู้พายใหญ่ไม่ได้
เอ้ยได้อยู่พี่ พัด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 
ซ้ายนี่ซ้าย
ยืนมองเลยยืนมอง
วุมวุ
ยืนมอง
มาแล้วโอ้แล้วเข้าแล้ว
มวุม
checkpoint โอเค ซื้อปลาแล้วพี่เขาขี่ปลากันแล้วเนี่ยซื้อปลาไปขี่
ไม่อะเหมือนเดิม ใช่เหรอ
ไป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  let's go let's go
ขวาบอกขวาซ้ายก็หยุดดิเฮ้ย
เออมันไหลมันไหลมันไหล
เฮ้ยตายตายตก
เออเฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นๆพัดขวาไว้พัดขวาไว้พัดขวาไว้
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเรียบร้อยล่วงโอเคไปกันต่อ
ยังไม่ขึ้นเลย
คิดดีแล้วใช่ไหมพี่ให้ผมอยู่ตรงเนี้ย
อืมเราต้องเปลี่ยนต้นหนใหม่วะ
พายไปเลยนี่พาย
ตายตายกูดูทรงแล้ว
เออ
จะไม่กลับมาที่เดิม ไม่ไปเหรอ
เอ้
เข้าท่าพี่เข้าท่าน่า
ย
ไม่เอาหรอก
จะเข้าท่าน่าดูเลยอันเนี้ย
เว้ยทางกลับไม่
ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยเราเรา
ทางกลับ
ไม่ใช่แล้ว
ไปไหนวะ
ไม่ใช่แล้วกลับทางเดิมเลยเหี้ย เฮ้ยพี่เส้นชัยอยู่ข้างหลังนะพี่พี่ ไปเลยไปเลยไปเลย
ตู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 
let's go ผู้
พี่ต้องกดตลอดไว้พี่ถ้าถ้าถ้าพี่จะจุ่มทีนึงอ่ะ
ตูตู
บึดจะบึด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 ไอ้แบ๊กมึงหยุดก่อนดิแบ๊กมึงหยุดก่อนเดี๋ยวพี่พายหมุนก่อนหมุนก่อนเออหมุนก่อนเ
เอ้ ย
อ่าเอ้ยผมเชื่อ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 เนี่ยผมเชื่อเนี่ยไปข้างหลังเนี่ยนะ
ออ เลี้ยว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 ซ้ายเลี้ยว
เลี้ยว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 
เออ
ซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาซ้าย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 เลี้ยวลงไปเลี้ยวลงไปโอเค
เย็ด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  เออ เออ
สว
โอเคอันนี้กูปลอดภัยแล้วทีนี้กูไม่ต้องคิดอะไรแล้วตรงเนี้ยเข้าท่อแล้วนะครับตอนนี้ยังไงเลี้ยวโอเคไปพี่
ย อันนี้
อะไรน้ำร้อนนั่นอะ
เฮ้ยยังไงอ่ะ
แดงแน่เลยเฮ้ยอะไรอะ
อันนี้คืออะไร
ไม่มีอะไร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 
checkpoint ไม่น่ามีอะไร
ไว้
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
จะเป็น checkpoint เฉย
อุ้ยมันจู่จีตรงนี้นี่
อะไรอ่ะ
เฮ้ยสวัสดี
อะไรอ่ะเบียดแม่งตกพี่เบียดแม่งตก
เอาพี่ไปส่งดิ
เออกระโดดใส่เรือ
แล้ว
ไปดิไปดิไปดิย่าไปดิย่าไปดิเดี๋ยวมาเทียบให้เดี๋ยวมา
มันกระโดดใส่เรือมันพี่ เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ ยังไม่ไปไหนเลย
จะไปแกล้งเขา
ยังไม่ไปไหนเลยโอ้ย
มันรอมันรอมันรอว่ะมันรอว่ะ
รอว่ะรอว่ะกูเอาปวกไปปล่อยกูเอาปวกไปปล่อยใส่เรือมึง
เออพวกกูแน่ เทียบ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 เอาตายไปแล้ว
เฮ้ยมันลงไปแล้วลงไปแล้วเดี๋ยวรอรอพี่รอรอ
โอ้โห
มันต้องมันต้องโดนปวกกูโดนปวกเจาะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โดนปวกเจาะ
สุดท้ายมันตายเองไหมเนี่ยดูทรงแล้วนะ
ดูทรงไปพาย
มันอยู่มันอยู่คนเดียวมันอยู่คนเดียวมันอยู่คนเดียวอยู่คนเดียว
ไปไหน
มันอ่อยเราพี่มันอ่อยเรามันไม่มากับแฟนพี่มันไม่มากับแฟน
ไปไหนจ้าสุด
กระโดดไปเรือพี่กระโดด
ไปพี่ยากไปพี่
สวย
ขึ้นเรือ
กระโดดพี่ไป
กระโดดขึ้นเรือไป
สุดสวยสุดสวยไปไหน เออ สวย
กูตก
อ้าวเราอะ
ไอ้เหี้ยมันถึงนักเขาไอ้เหี้ยสองปวกสองปวกสองปวกแทนเรือ
ดิ เดี๋ยวพี่รอตรงนี้นะ มันพี่กำลังดูมันจมน้ำอยู่ตาย อ่า
<laughs> พี่ตังไม่เอาเลยเลย <laughs> อ่ะพี่พี่พี่ไปรับพวกเขากันเถอะ
รอพี่รอ
จมน้ำอยู่ย่า
พี่ก็ทรมานมันอ่ะพี่ดูดิหัวมันปักดินอยู่อ่ะหัวมันปักดินอยู่อ่ะ
พี่มันจมน้
<laughs> โคตรแย่
ดูดิบุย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 เห็นว่าบุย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 ยังไม่ตายนะมันยังไม่ตายนะไอ้ผู้หญิงนะ
แล้วมันไป
โอ้ พี่พี่ดูอะไรอะอะไรอะพี่
โอ้ ยอะไรวะน่ะ
ไม่มันพายกลับไปที่ฐานมันเห็นไหมนะ
<laughs>
มารับแล้วมารับแล้วมารับ
มา
มาขึ้นมา
แล้ว
เลย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โดดเบาๆโดดเบาๆโดดเบาๆพี่ตังพี่ตังโอเค
รับแล้วรับแล้ว
ไปเลยเราไปต่อกัน
ซ้ายเลี้ยวซ้าย
หัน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 
หาคนแกล้งพี่เราต้องหาคนแกล้งพี่ โอเคโอ้
แมน
คืออะไรอ่ะ
พลิกไหมเนี่ย เฮ้ยพี่มันพลิกเชียร์แล้วเราต้องเอากลับมายังไงอะ
มันหลอกเอาตังเรามันหลอกเอาตังเราตรงโค้งนี่มันขายไอ้น้ำยาพริกพอดี
ไอสัตว์หลอกขายของนี่หว่า
หรือมันขายน้ำยาพริกอ่ะ
โอ้
ไม่หลอกขาย
ยล่วงแล้ว
เนี่ยดูดิ
แม่งหลอกขายจัด
มันรู้ไงเราต้องพลิกแน่ๆ
พริกร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ตู้ไวตู้เว
ไปเลยไปเลย let's go
เตอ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 
ตู้ไว เออ
เฮ้ย
ลงลง
เออ
เร็วเร็วจัด
นี้ดีๆนะลงดีๆนะ
เออ
เร็วจัด
เดี๋ยวเดี๋ยวคว่ำนะเดี๋ยวคว่ำนะดีนะ
เว้ย
เฮ้ย
ดีๆนะ
เฮ้ย
ช้าช้าช้า
ดีนะ
ระวังระวังไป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 
ช้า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 ดิบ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 
เบรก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 โอเคโอเคโอเค
ไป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 
ตรงนี้เราจะลงช้าๆเดี๋ยววิทย์ก่อน
เอาตูด
งั้นเราก็คว่ำตรงนี้ป่ะแล้วไปหงายตรงนู้น
วิทย์หันหน้าก่อน ก็เหี้ยละยังไงวะเนี่ยปล่อยลง
ไป
เบาๆ
เลยปะ
เลยพี่ไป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 
เบา
เบาเบาเบา
ไปปล่อยปล่อยปล่อยเบาๆไป
เอ
ฟู
เบาๆพี่
ด
อ
โอ้
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่
สวย
เออเราไปต่อไงวะเนี่ยมันติดติด
สวย
โอเคไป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 
มีเรือข้างๆเราอ่ะใครก็ได้ดิ
อันนี้พันธมิตรพันธมิตรโจรสลั
<laughs>
ๆเออ
ดพันธมิตร
เออ
ถ่ายข้างหลังให้ไงถ่ายวิดีโอข้างหลังให้ไง
ไป อ๋อไปทำไมอ่ะพี่
อันนี้แวะแวะแวะเกาะ
ไปแล้วไปแล้วไปไป
โอ้ยเหี้ยอะไรวะ
เอ
ไปไป
เนี่ย
อ
ไปเว้ยทุกคน
เหี้ยกูตก กูนั่งหน้าดีกว่ากูนั่งหน้าละกูไม่อยู่ละเหี้ย
ผมขอนั่งหลังแล้วเดี๋ยวผมพายให้
ข้างหน้าน่าจะพายง่ายนะมันบังคับง่ายอ่ะ
ใช่ใช่ใช่น่าจะช่วยได้อยู่
ไม่เป็นไรพี่เซียนอยู่แล้วพี่พ่เป็นคนใต้
มันบังคับได้สองฝั่งี เกี่ยวอะไรวะไม่ทะเลเหรอ่ะ
มีดิพายตั้งแต่เด็กอ่ะ
อืมพายอะไร
พายเรือ
เออเออ
นี่พายแต่เด็กไงพายตั้งแต่เด็ก
โอเคไหมล่ะ
คนใต้มันวิทเรือได้คนใต้วิทเรือได้
โอเคไหมล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยคนใต้ของ
เฮ้ย
เย้
จริงพลิกเรือ
เดี๋ยวว่าพี่ซื้อมาแล้ว
ไม่คนใต้มันเป็นเทคนิค
เทคนิคคนใต้เทคนิคคนใต้
เทคนิคโลบักเปล่า
เบาๆเบาๆเบา
จมบ่อยปกติจมบ่อยพี่กับพ่อจมบ่อยไม่มีอะไรหยุดยั้งเราได้ชิวชิวซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายนิดขวาอีกนิดซ้ายอีกหน่อย
ไปพี่พี่ไอ้เราชิวพี่
เติมเดี๋ยวซ้ายนะด้านหน้าซ้ายนิดนึงนะ
ไปเลย
ขวาขวา
ซ้ายครับ
ซ้าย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 หนักๆเลยซ้ายหนักๆเลยโอ้โหทำไมมันยังไปต่อวะเหี้ยเราจะไปไหนเนี่ยเราจะไปถึงไหนมันวันนี้
ครับซ้ายครับ ซ้ายซ้ายเลย มีคนพายขวาง
ชีวิตกู
ชีวิต อ่ะพี่ผมสองคนหลังเดี๋ยวขอพายก่อนสามคนหน้าอยู่นิ่งๆก่อนซ้าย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 
ๆเรา เราให้แบบ
พี่วิทย์มาเลยพี่วิทย์มาเลยเออพี่วิทย์มาเลยตรงผมต้องพี่ช่วยเหรอ
ซ้ายซ้ายซ้าย ขวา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 
เออให้แม่งมาสองคนนะอะ
ขวาขวาขวาแบบนี้
เออได้ได้พี่สวยสวยสวย
เออเนี่ยง่ายขึ้นเออเห็นปะ
เอาพี่พายมาอ่ะโตหนึ่งสองสามไปหนึ่ง
ไปทีนี้พี่
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เออ
หนึ่ง
เบาๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรแรงได้เลยคนใต้ วิทย์เรือได้อยู่
โอเคสวยพี่โอ้
เรือ
ยังไงคว้าไปโอเค
ปึ๊บขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายยาวๆซ้ายยาวๆซ้ายยาวๆ
สายยาวๆสายยาวๆดีไงแพ้
ขวานิดนึงขวาอีกทีอีกที
แปลกๆแล้วพี่ข้างหน้ามันแปลกๆว่ะข้างหน้ามันแปลกว่ะข้างหน้าโอ้พี่ เกือบตก
ไม่ไม่เบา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 ไม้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 มันแรง
เอาลงตรงนี้อีกไหมล่ะเอาลงตรงนี้อีกไหม
โอ้โห
ไอ้คนอยู่ซ้ายก็บังคับซ้ายนะคนอยู่ขวาก็บังคับขวานะโอเคนะ
คือแบบคือแบบถ้ามันเอียงไปฝั่งไหนก็ช่วยกันฝั่งนั้นเอาเองอ่ะ
กัปตันแมงสาบ
อ่าอ่าโอเคประมาณนั้นโอเคพี่ตังช่วยควบคุมพี่
เออหน้าที่ใครหน้าที่มันอ่ะ เออเนี่ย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 เอาวิทมาเนี่ยขวามีปัญหานะขวาหนักเลยนะ ใจเย็นดิพี่
อ่ะ
พี่ไอ พี่
ไม่ได้กดเลยถือไม้เฉยๆยังไม่ได้กดเลย
พี่ย่าเราสามารถช่วยเขาได้พี่โดยการที่แบบว่านี่หลัง
ปล่อยปล่อยพี่ปล่อยปล่อยโอเค
ทีนี้ฝั่งซ้ายทำงาน
สายทำงานอ่าอ่าอ่าไปไปเอออ่าขวาทีนี้เป็น
ซ้าย
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคโอ
หน้าที่ของขวา ขวาเยอะๆ
ขวาขวา
เค
ขวาเยอะๆขวาเยอะๆ
ขวาขวาขวา
ขวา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 
อ่า
เฮ้ย
ขวาขวาขวา
สายปัดนิดนึงสายปัดนิดนึงอ่าพอแล้ว
โอเคโอเค
โอเค
พอแล้วสายสายพอแล้วอ่า
ขวา
โอเค
ไปย่าไปไปย่าไป
อันนี้ไงนี่ไง
ขวา ขวาซ้าย
สายสายช่วยสายช่วยนิดนึงค่อยๆ
อ่า
ขวา
ค่อยๆปัดค่อยๆปัด
อ่าโอเค
ขวาตรงนี้ต้องเลี้ยวแล้วต้องเลี้ยวแล้วต้องเลี้ยวตั้งแต่ตรงนี้
ขวา
คุณทางเลี้ยว
เลยต้องเลี้ยว
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวแล้วอันนี้
อ่า เอ
เออ
เราช่วยกันแล้ว
้ยปล่อยปล่อยก่อนปล่อยก่อนโอเคปล่อยให้
เอ อ
โอเค
ขวาทำงานก่อน
เออ
ไป
อ่าซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง
ไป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 
เออ
นิดนึงนิดนึงซ้ายซ้ายช่วยนิดนึงอา
โอเค โอ่เค
อ่า
โง่ตั้งนาน
เฮ้ย
โง่อยู่ตั้งนาน
ไป
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยแรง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 
เอาตัวนี้เร่ง เร่งมือเร่งมือเร่งมือเออเอ
เออ
เฮ้
อโอเค
เออ
ย เฮ้ยไม่หนุกเลยว่ะ
ไม่หนุกเลย <laughs> ไม่หนุกเลยอยากจมน้ำว่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เลี้ยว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 เลยเลี้ยวเลย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเนี่ยเลี้ยวซ้ายเนี่ย
เลี้ยวซ้ายต้องตีขวา
เอ้ยเลี้ยวซ้ายเอ้
เดี๋ยวตีขวาตี
ย
ขวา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 
ขวาตีขวาตีขวา
ขวา
ขวา
ตีตี
ขวาขวาตีหน่อยขวาตีหน่อยขวาตีหน่อย
ตีขวาตีขวาเฮ้ย
อะไรวะน่ะ
รัว
พี่ย่าไปไหนพี่
ได้เชื่อมั่นใน
ไม่ไม่
ผมสละเรือพี่ย่ากูคนเฮียเลยเมื่อกี้สละเรือจัด
ในเรือเรา
เอ้
เออมันตายแล้วพี่มันทะเลาะกันพี่มันทะเลาะกัน
ขวาขวาซ้ายก็ซ้ายเอ้ยพี่พี่พี่ฝั่ง
มันทะเลาะ
ทะเลาะกัน
มันต่อยกันคาเรือเลยพี่เอาไอ้เหี้ยมันขึ้น
อ้าว
เอา
เรือเรา
ไง
ใครใครมาอยู่เรือนี่เนี่ย
ซ้ายซ้าย
เอ้าแล้วมันไม่ได้อยู่กับเราเฮ้ยมันพายมั่วเลยพี่
ซ้าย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  ซ้ายซ้ายขวาขวานิดนึงขวานิดนึงช่วยช่วยขวาหน่อยซ้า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 ยเบี่ยงซ้าย
เฮ้ย เนี่ยสองผมมันพายรับเลยวินมันพายแบบตรงเลย
ขวาขวาขวาซ้ายซ้ายขวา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 ซ้ายซ้ายช่วยช่วยช่วยขวาขวาเปลี่ยนไปพุ่ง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 ขวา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 เยอะๆขวาเยอะๆโอเคโอเคยังได้อยู่
พี่พี่
ซ้ายนิดนิดซ้ายนิดนิดซ้ายนิดนิด
ขวาอีกนิดนึงขวาอีก
อืม
ซ้าย
นิดนึงขวาอีกนิดนึง
ไอ้นี่
ซ้ายซ้ายยาวๆ
ได้อยู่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 โอเคโอเค
ไปไปไปเออโอเคไปไปไป
ขวาขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวา
ซ้ายซ้ายซ้ายขวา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 เฮ้ยข้างหลังฟังดิ
อ้า
ไอ้ข้างหลังไม่ฟังเราเลยพี่
มันดิ่งเลยมันพายดิ่งดูดิมันไม่เลี้ยวกับเราเลย
ตรง
มันพายดิ่งเลย
เฮีย
ดูดิมันพายดิ่งอ่ะ
พี่ยากกูสละเรืออีกแล้วพี่ยากกูสละเรืออีกแล้ว
มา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 
พี่รอตรงนี้นะ
เราพายเราพายดิ่งกับมันได้ปะพายดิ่งไปเลยอ่ะ
ได้พี่ได้ได้ได้
พายดียังไงพี่
เออ
พายแบบตรงๆเลย
ดิ่งมาเลย
ก็มาดูดิมันไปพายแบบตรงอย่าง
แรงแรง
นี่ไงเออก็ได้นี่หว่า
เดียวอ่ะดูดิ เออ
เฮ้ย
ตรงอย่างเดียวอ่ะ
เฮ้ย
ไปแล้วกูทิ้งพี่
แล้วกระโดดขึ้นมา
เฮ้ย
ยาทิ้งพี่ยาทิ้งพี่ยาจมน้ำทิ้งพี่ยาจมน้ำไป
เฮ้ยกำลังกำลังกำลังพี่กำลัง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 โอเคโอเค
ทิ้งพี่ยาไป ทิ้งพี่ยาทิ้งพี่ยาทิ้งพี่ยา
คุณทิ้งผมไม่ได้ว่าผมรอ
กระโดด
เฮ้ยเราเราเรา
พวกคุณอยู่ตรงนี้
มาครับกระโดดมาครับ
โอเค
เราจะไม่ทิ้งกันคนใต้ไม่ทิ้งกัน
ค่อยๆค่อยๆค่อย
ขวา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 หน่อยโอเค
ไม่คนคนอยู่
ซ้ายนิดนึง
ซ้ายนิดเดินซ้ายนิดเดิน
ฝั่งซ้ายก็บังคับซ้ายนะเหมือนเดิมนะ
ซ้ายนิดเดินซ้ายนิดเดินซ้ายนิดเดิน
ขวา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 
ขวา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 เยอะขวาเยอะขวาเยอะขวาเยอะเอาเฮ้ย
ขวา
ไป
เรียบร้อยแหกโค้ง พี่ตังพี่ตัง
โอ้ยพี่ตังใจเย็นพี่
พี่ตังไปแล้วพี่ตังไปแล้วพี่ตังพี่ตังกูบอกไร้สาระ
ไปไม่สนใคร
ผมปัญญาอ่อน
เอาแล้วเราก็ไปเหรอ
เออ
ใครอ่ะเหี้ย ทำทรงเสียนลงยังฟิวเลย
กูไปละไอ้เหี้ยกูไปละกูไม่อยู่ละกูไปแบบพี่ตังดีกว่า
ย่าไปไป
พี่มา
ดิ่งไปได้ไหม
พี่เอาไม้เก็บเลยเดี๋ยวผมคนเดียวพี่เอาไม้เก็บเลย
โอเค
รอด้วย รอด้วย
เย็ดคุณเด็กก็ไหวไอ้นู่นไม่น่าน่าจะตกอ่ะนู่นน่าจะตกอ่ะตรงนั้นอ่ะ
เจ เจ บ้า
แต่ตรงนั้นน่าจะตกอ่ะ
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึงผมคนเดียวผมคนเดียวผมเอาอยู่จริง
ไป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 
ดูดูมันก่อนดูมันก่อนย่าอย่าเพิ่งไปก่อนดูมันก่อนมันมาได้ไหมน่ะ
ของจริงผมของจริง
ๆใครพี่นะ
เออ
เป็นไงเป็นไงไม่ไม่ของจริงของจริงผมบอกเลยพา
น่าเห็นป่ะ เย้ เย้
เย
ยับพายับ็
ดเย
เป็น็ไงเป็นไงเป็นไงโอ้โหคุณดูคุณดูทักษะ
ด
คุณดูทักษะโอลิมปิกทักษะคนใต้เป็นไงโทษทีโทษที เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะทักษะคนใต้ครับทักษะคนใต้
เดี๋ยวคนใต้ยังเก่งอ่ะ
ๆเรียบร้อย
พี่ตังพี่ตังไปด้วย ขึ้นปุ๊บเว้ง แมลงสาบปีกหมุน แมลงสาบ ไอ้เหี้ย พี่ตังเหมือนจะตายน้ำ ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวพี่คุมเองเดี๋ยวพี่คุมเอง
ได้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 ทำไมถึงไม่ให้ผมจับไม้พายวะพี่
ไม้พายมึงมันไอ้นี่เกิน
นะ
แม่งทางตรงคือทางที่เร็วที่สุด
มันก็ตรงอย่างเดียวเลยนะ
อันนี้เรือนะพี่ไม่ใช่ไม้บรรทัดพี่ใจเย็นๆก่อนพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพายช่วยผมพายพี่รอเลี้ยวพี่รอเลี้ยวอ่ะอ่าโอเคโอเคมาแล้วกูโดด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  กูตายกูตาย ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ย เออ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 
เออเหยียบหิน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 
อยู่น้อง
เอ้ยมันเหยียบ
ขึ้นหิน
อยู่หินอยู่หินน้องเออ
เอ้ยได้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 เอ้ยไอ้เหี้ยได้เฉย
เออ
โอเคพี่กำลังไปรับน้อง มาน้องมาน้องมาน้อง
ลำบากลำบน
ไปเราไปต่อแล้วเดี๋ยวผมพายให้
สวยพี่สวยสวยไม่ผมขอขอโดดขึ้นเรือพี่ได้ไหม
เอ้ยไม่ไว้ใจอะน้องเนี่ยดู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 พี่เลี้ยวดูพี่เลี้ยวนี่นี่
มันบอกว่า มันบอกว่าได้ได้โปรดจะแตะที่ฉลามมาวินตรงนั้นนะเห็นปะมันเขียนป้ายไว้เยอะ
อย่าแตะที่ฉลามเหรอ
เราไปแตะดูดิ
ไม่ดิไม่ใช่ผมดิต้องมีเหยื่อดิต้องมีเหยื่อดิ
<laughs>
เฮ้ยพวกนั้นไปไม่รอเลยอ่ะ
ไม่ได้รอไม่ใช่กูนี่กูรออยู
อะไรอะก็รออยู่เดี๋ยวพี่
่
เออ
โอ้พี่ดู
โอ้ยพี่ตัวนี้มันลื่นพี่ตัวนี้มันลื่นโอเคได้พี่ได้พี่โอเคเออหมุนได้ไหมหมุน
น้องอยู่เฉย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 พี่คุมเอง
หมุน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 พี่หมุนหมุนเนี่ยว่าว่าเพื่อนว่า เฮ้ยคุณรีบเหรอผมขอขึ้นด้วยได้ไหมพวกเราขอขึ้นด้วยได้ไหม
อ๋อได้ได้เลยพี่
ย่าไม่ทันแล้วย่ามันพุ่งแล้วย่ามันพุ่งแล้ว
แป๊บนึงพี่มันมีโอกาสตกซ้ายมากเลย
ขอขึ้นด้วยได้ไหมล่ะ
เฮ้ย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 แปลกๆนะพี่ยา
เฮ้ยได้อยู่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 พี่
ย่าเราต้องพาย
พี่ยา
ได้อยู่ได้อยู่
ขึ้นไปย่า
พี่ยา พี่ยาพี่ยา
สวยย่า
พี่พี่
สวยย่า
พี่ใจเย็นนะ
มันเอาเราไม่ลงจริง
เบาย่าเบาเบาเบาย่าเบา
พลิกพี่พลิกพลิกพลิกพี่
เลี้ยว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 พี่เลี้ยว
ย่าเบา
สวยสวยพี่สวยสวยพี่
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยบัวจะดูเขาไอ้เหี้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยพี่พี่พี่พลิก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 
น่าจะกลับนี้หมดอะ
พลิกยังไงวะเนี่ย
ใช้ไม้พายแรงเลยแล้วกันนะรอบนี้
เฮ้ยเลย
โอ้โหเวียนหัวจัดโอเคได้พี่
มันอยู่ไหนอะตายแล้วเหรอ
นู่นไงนู่นไงพวกเด็กน้อมแนมอ่ะพวกแบบ
ช่วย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 
มากับแม่ <laughs> มากับแม่พี่ มากับแม่กับพ่อพี่
เฮ้ยสคูรักนี่หว่า
ขึ้นรถโรงเรียนมาหรือเปล่าเนี่ย
เออ พี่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 
อันนี้มาทัศนศึกษาหรือเป่ล่าเนี่ยครับ
เออได้อยู
ไปก่อนเลยพี่ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
คือไปเลยพี่สวยคือไปอีกคือไปอีกพายขวามาพายขวามา
เลย
ซ้ายไปดอยซ้ายไปดอยพลิกดอยทำไมสองสองตัวนั้นสองตัวนั้นนั่งเฉยๆเลยวะสองตัว
โคตรสบายอ่ะ
ไม่ทำอะไรเลยสองตัวบาดที่หายเลย
แอ นแอน
ทำไมไม่ช่วยเขาบ้างอะพี่
มากับแม่มากับแม่
มากับแม่
แม่แม่ไฟ
อันตรายอันตราย
ย่า
เร่งเครื่อง เร่งเร่งไปหน่อยพี่โอเคเราจอดจอดจอดรอเขาตรงนี้ก็ได้พี่เอาว่ะเอาว่ะ
เออ กลับมาอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับน้อง
โอเคโอเคโอเคพายพายพาย
โอเค
เอาพายเล็กไปก่อนนะพี่นะพายเล็กน่าจะน่าจะดีก่อนนะตอนเนี้ยณเวลานี้นะขวาขวาได้ขวาได้โอเค
เออปล่อยน้องปล่อยน้องปล่อยน้องปล่อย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 
โอเค
พี่เองเนี่ยพี่คุมเองเนี่ยพี่คุมเอง
เดี๋ยวมันต้องวิทย์ช่วยมันต้องวิทย์ช่วยพี่จริงมันต้องวิทย์ช่วยมันต้องวิทย์เนี่ยเห็นไหมผมวิทย์ช่วยเนี่ย
เออ โอเคโอเคพอละพี่คุมอยู่พี่คุมอยู่
มองโบอีกแล้วมองโบอีกแล้ว
พี่คุมอยู่
ยังไม่ทำอะไรผิดเลยอ่ะพี่อ่ะวิทย์ขวาวิทย์ขวาพี่วิทย์ขวาเรียบร้อย
เดี๋ยวเราไปไอ้ก่อนเราไปไอ้ก่อนเราไปไอ้ก่อนใจเย็นๆนะใจเย็น
ๆขอลองไปจับหน่อยเถอะว่ะเขาบอกอย่าแตะฉลามโอเค
อย่าไงอย่าอย่าไง
โคตรตั้งใจอะทุกคนแบบว่าเครียดอะ
โอ้ดิ
เฮ้ย
สัตว์เอ้ย
โหสมองเริ่มบวมแล้วตอนนี้นะ
เอาเดี๋ยวให้แบ็คพายรอบนี้แบ็คพายอ่ะ
เป็นไงพี่เร็วปะเร็วปะเร็วปะ
เย็ดย่าสวยย่าน้องพี่
เป็นไงพี่เป็นไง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 สวยปะสวยปะ
สวย ถึงแล้ว ถึงแล้ว
เฮ้ย
พวกกู
เฮ้ยแม่งพี่กูหมุนทีคือแบบว่าแบบวงวงนึงอะ
เอาย่าไอ้สัตว์
เฮ้ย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 
โอเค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 
ไปไปไป เออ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 
เฮ้ยแม่งมีขึ้นลิฟต์ด้วยโอ้โห
เออเออโอเค
อย่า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 โดนตรงนั้นแม็กตรงโค้งไม่ได้
โอเคพี่ ไปพี่พี่พี่ไปดิเขาฮะเออนั่นแหละอ้า อ้า
ไม่น่ารอดไอ้เหี้ยเอ้ยพี่ตังไปไหนวันนี้ กูเห็นแต่ตูด
ไปแล้วไปริวแล้ว
มันไปด่านต่อไปแล้ว
เฮ้ยเราขึ้นได้แล้วแบ็คแบ็คเราขึ้นได้แล้วว้า
เออ
เอาใหม่พี่เอาใหม่พี่
ว
เดี๋ยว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 เลี้ยวเลี้ยว
เอาใหม่พี่
สัตว์
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวพี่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 
ปาดขวาปาดขวา โอ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันตกง่ายไกลจังวะหมุนหมุนหมุนก่อนนะนะนะหมุนก่อนโอเคหมุนก่อนง่ายง่ายง่าย
แรงเกิน โอ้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 
<laughs>
พี่ผมผมขออย่างนี้ได้ไหมอย่าใช้ไอ้ไม้พายนั้นได้ไหม
คอมโบอย่างต่อเนื่อง
ขอเลยไอ้ไม้พายนั้นอ่ะ
เอ้ย
ก็สนใจว่าผมจะไปได้หรือเปล่าตอนเนี้ย
เบิบเบิบ
พี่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 
เออ
วินกูจะไปถึงกันนะวินนะไปถึงกันนะ
พี่พี่พี่จะลงไปพี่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 จะโดดหยุด้
โอ ยไม่ทัน
ใช่ปะ
ไหนไหนพี่กูอยู่ไหนเนี่ย
เหี้ยจบ
นี่ไงมาแล้วจะไปได้เหรออะไรเรือใหญ่เนี่ยพี่ลองดูก่อน
พวกนั้นอยู่ไหนวะ มันอยู่ตรงไหนกันวะย่า
ได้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 ผมว่าได้ชัวร์ไปไหนกันแล้วนะสองคนนะ
อยู่ตรงหน้าลิฟต์
เฮ้ยได้เฉยได้เฉย เฮ้ย โคตรตึง
โอ้ยากอยู่นะ
แมลงสาบโคตรตึงไอ้เหี้ยเรานั่งชมวิว
นะสับตึงจริงแล้วนะชมวิวชิวๆเลยพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครใครกูใครกูเสียงหลง คนพายเรือกูเสียงหลง
ไปมันง่ายกันง่ายไปนี่นี่นี่
เออน้องน้องอย่าลงเลย
เฮ้ยเฮ้ยแบ็ค แบ็ค มันนานแล้วนะน้องมันนานแล้วน้อง
น่ะย่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วดูดิมา
ไหนพี่บอกหาไม่เจอ
นั่นไงข้างหน้าเลยเนี่ยข้างหน้าเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่กระโดด
เฮ้ย
อ๋อ
มอง
โคตรชิว
เห็นแล้ว
ได้ได้ไหมนั่นน่ะตรงนั้นนะมันกำลังขึ้นอยู่
ชิวจัด ขวาไว้ขวาไว้พี่ขวาไว้เออ
เอออันนี้พี่ต้องช่วยเขาแล้วล่ะพี่พี่วิน
เออไม่ต้อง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 
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวรอรอเขา
รอไป
ไม่ต้อง
ตั้งลำก่อนรอตั้งลำก่อนเออ
รอไปแล้วโอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยี่ยม
เฮ้ยบายป่ะ
อันนี้
ประเทศศาสตร์แม่งตึงจริง
โหแล้วกูชิวแล้วทีเนี้ยเลี้ยวเลี้ยวไปเลยพี่ขวาหน่อยขวาหน่อยเออเฮ้ยพี่ขวาขวาดิเออระวังท้ายนะพี่พี่เอาหน้าไว้ไม่ได้นะเอาเอาหลังด้วยนะเออสวยสวยพี่สวยสวยสวยเดี๋ยวผมพูดอย่างนี้บ่นสุดทางเลย
เออเรียก เด็ก
สวยพี่สวยสวยพี่สวย
เดี๋ยวผมบ่นบ่นทั้งทางเลยผมบ่นทั้งทางเลย
พี่ว่ามันจะมันจะเลยเลยหินนี่ไหม
เลี้ยวเลี้ยวขวานิดนึงเอ
โอ้ไม่แน่นะ
้ย
โอ้ยเก่งจัดเลยเออ
เป็นไงเป็นไงเนี่ย
เฮ้ย
เก่งจัดอ่ะเก่งจัดอ่ะโอ้โหสุดจัดโอ้โห
โอ้โหสุดจริงสุดจริงสุดจริง
ขวาไว้ขวาไว้ขวาไว้พี่ขวาไว้เออขวาไว้เออ
เอ อ
เออเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ
เฮ้ยแล้วแล้วพอแล้ว
เอ้ย
้
ซ้ายซ้ายหน่อยพี่ซ้ายซ้าย
แล้วพอไปถึงเส้นชัย เอ้ย
โอ้
เฮ้ย
ย
โอ้ยนิดเดียว
นิดเดียวเอง
โอ้กำลังจะบอกเลยเวลาไปถึงเส้นชัยปุ๊บพี่โดดออกเลยนะแล้วผมจะทำเป็นพายกับพี่วิน
ทำไมกูไม่โดดออกวะเมื่อกี้
เออ
แบ็คกูไปไหนแล้ววะ
ไปข้างบนไปข้างบนไปข้างบนอยู่
ได้อยู่พี่ได้อยู่ได้อยู่ ขวาไว้พี่ขวาไว้เออนี่หน่อยนี่หน่อยอ่านี่หน่อยอ่าชิวชิวพี่ชิวแย่แล้ววะพี่ถ้าตรงเนี้ยน่าจะไหลลงโค้งแล้วพี่นะเออ
ไม่ไม่ไม่ไหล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 
ชิวไหนวะเขาอยู่ไหนกันวะ
เนี่ยข้างหลังเนี่ย
นายกระโดดอยู่ด้านหลังมึงเนี่ยกระโดดอยู่เนี่ย
อ๋ออยู่ตรง safe แบ็ค
แล้วแบ็คอยู่ไหนอะแบ็ค
แบ็คเขาไม่ได้ขับอย่างนั้นนะเขาไม่ได้ขับอย่างนั้น
โอ้ ยมันมีคนมาอยู่บนหัวผม
แล้วแบ็คจะตายแล้วตอนเนี้ย
ผมผมเห็นมันเอียงข้างมาแล้วก็มาชนกับเขาแล้วก็คว่ำไอ้สัตว์คนเดียวเลย
ความอดทนของคนเรานั้นมีจำกัด
โอเคพี่ขวาได้ขวาได้โอเค
ไปแบบช้าช้า
ช้าๆเนิบก็ค่อยไปขวาอีกนิดนึงนิดนึงพี่อ่าปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อนอ่าสวยสวยพี่สวยสวยเตรียมโดดละกูเตรียมโดดละโอเคพี่ตกไปตกไป
เอ้ยขวามือไปดิไปดิไปดิ
มาต้อนรับนี่ไง
โดดใส่เรือแม่งคว่ำทีเดียวอ่ะบอกเลยอ่ะโอเคถึงแล้ว checkpoint เฮ้ยไปต่อได้เหรอ เฮ้ย เวลาเวลาได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้คือพี่รับไอ้แบ็คมาใช่ปะ
จมน้ำ
ใช่ใช่ใช่รับแบ็คอะ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องพอไว้แค่นี้ครับกับ map นี้ครับ Boat Ride Into a Better Life นะครับสำหรับใครที่อยากแนะนำ map อะไรให้เราเล่นนะครับก็สามารถแนะนำได้ใต้คอมเมนต์ใครที่ชอบคลิปนี้ลงกดไลค์เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
พอเลยกวดออกเลย
ก็ออกจากหน้ากูเลย ปั๊บเลย
<laughs>